ไปกันที่อีกหนึ่งจุดสำคัญบ้างครับชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีครับเขาบอกว่ายังไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับหลังเริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับด้านผู้ประกอบการก็วอนนักท่องเที่ยวครับมาเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังขาดรายได้นับเดือนจากสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ครับ นี่แหละฮะผู้ประกอบการชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีเขาบอกว่าเริ่มทยอยนะฮะเปิดร้านที่ชายหาดบางแสนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านหาบเร่ไก่ย่างร้านอาหารทะเลส้มตำแล้วก็ยำต่างๆหลังจากเทศบาลเมืองแสนสุขมีการประกาศห้ามนำอาหารแล้วก็ห้ามจำหน่ายอาหารบริเวณชายหาดสาธารณะนานนับ1 เดือนเลยนะดูน้ำใสมากเห็นไหม
อืม เหมือนฟื้นฟูธรรมชาตินะ
ใช่
ค่ะ
คือช่วงนี้สถานการณ์หน้าหนาวในน้ำทะเลบางแสนจะใสเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับคุณอภิชัยแสงเพิ่มครับผู้ประกอบการร่มเตียงบอกว่าหลังจากที่ชายหาดบางแสนกลับมาเหมือนเดิม ก็เริ่มจะ คึกคักเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแต่อยากให้มาเที่ยวกันมากๆนะครับโดยทางร้านก็มีบริการฉีดแอลกอฮอล์โต๊ะนี่ก็มีการเว้นระยะห่างนะฮะหลังจากหยุดไปกว่า1
ค่ะ
เดือนบอกโอ้โห ไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัวเลยนะครับคุณอภิญญาบุญพมรครับผู้ประกอบการล้อเลื่อนเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้คนยังน้อยอยู่นะเพราะตรงกับช่วงเปิดเรียนนะวันธรรมดาไงนะครับหาดตอนนี้ก็เปิดปกติแล้วหลังจากยกเลิกด่านคัดกรองไม่จำเป็นจะต้องมีใบผ่านแต่แค่เว้นระยะห่างนะแล้วก็ได้มีการเตรียมแอลกอฮอล์ไว้ให้กับลูกค้าได้ล้างมือทุกร้านจึงอยากให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวชายหาดบางแสนเหมือนเดิม ขณะที่คุณกาญจนาทิพลฮะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชายหาดบางแสนนี่ก็บอกนะครับว่าชายหาดบางแสนวันนี้ดูแปลกตาไปมาก เนื่องจากเป็นการท่องเที่ยววิถีใหม่ New Normal นี่นะฮะที่ต้องสวมแมสพกเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่าง หลังจากทราบนะฮะจากเพจท่องเที่ยวบางแสนว่าหาดบางแสนกลับมาเปิดขายอาหารตามปกติแล้วก็ตัดสินใจมาทันทีเลยนี่เห็นไหมฮะ
อาค่ะ
มานั่งใต้ต้นมะพร้าว นะฮะก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวฮะให้กลับมาเที่ยวชายหาดบางแสนซึ่งสะอาดปลอดภัยแล้วก็น้ำทะเลใสมากนะครับ